สแกนดาว พราวดวง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ใครนะครับที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถนะครับแอดไลน์นะครับไปทางกลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงเขาใช้ชื่อว่าโหราโหรายี่สิบสี่นะครับไปสอบถามลัคนาราศีของตัวท่านเองได้เลยนะครับผมจะบอก ไอ ดี ไลน์ ให้ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ไลน์ แอดต้องมีแอดนำหน้านะครับ H O R A H O R A แล้วก็สองสี่ทวนอีกครั้งนะครับแอดนะครับ H O R A H O R A สองสี่ นะครับไปถามเขาว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปตามสิ่งที่เหมาะที่ควรเพราะว่าเขาก็หาให้คุณแล้วคุณก็ เอาไปใช้เป็นพิมพ์เขียวเป็น guideline ได้อย่างดีแล้วก็เขาหากันแบบ manual เลยนะครับถูกต้องแม่นยำก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้ เงินทองไหลมาเทมาทุกวันขอให้มีความสุขสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ดาวอังคารนะครับก็ได้โคจรย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ ที่ราศีมังกรแล้วก็ไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งอังคารกับพฤหัสนั้นเป็นคู่สมพล แล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซินแสหมิงถือโอกาสตรงนี้นะครับมาจัดอันดับดวงให้กับทุกท่าน คือดวงชะตาของเดือนเมษายนเนี่ยผมได้พยากรณ์ไปครบทั้งสิบสองลัคนาราศีตั้งพักหนึ่งแล้ว นะครับย้อนกลับไปดูกันได้นะครับยอดวิวถล่มทลายฮ่าฮ่า ก็ถือโอกาสตรงนี้มาจัดอันดับดวงนะครับสิบสองลัคนาราศีซึ่งผมจะแบ่งเป็นให้เกรดเหมือนเกรดนักเรียนน่ะเออนะครับ A B C แล้วก็ D โอ้ย D นี่ไม่อยากให้หรอกแต่ว่าก็ต้องมาจัดอันดับกันไว้นะครับ ลัคนาราศีที่ได้เกรด A นะครับถือว่ายังดียังเจ๋งอยู่ได้เกรด A มีอยู่สามลัคนาราศีด้วยกัน สามลัคนาราศีที่ได้เกรด A นะครับเอาฟังให้ดี หนึ่ง ชาวลัคนาราศี ธนู ชาวธนูนั้นดาวเสาร์เดินเดินเข้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดี ดาวอังคารเป็นมหาอุดดาวอังคารนะครับเป็นมหาอุดเดินอยู่ในเรือนการเงินเช่นกันและดาวพฤหัสก็เดินอยู่ในเรือนการเงิน เท่ากับว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับยังทำมาหากินต่างๆได้คล่องตัวดีอยู่ การเงินถือว่ายังดีอยู่เพราะว่าดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดี อยู่กับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูเองนะครับส่วนดาวราหูยังเล็งลัคนาอยู่ได้ปกิณกะโชค นะครับก็ถือว่าชาวลัคนาราศีธนูผมยังให้เกรด A อยู่ ก็ นะครับชาวลัคนาราศีธนูเป็นลัคนาราศีที่เขาเรียกว่า ถ้านับจากลัคนาธนูไปมันมีดาวร้อยต่อกันถึงหกราศีเป็นมาลัยโยกนะถือว่าชาวธนูนั้นยังทำมาหากินได้ดีอยู่การเงินคล่องตัวดีอยู่ นะครับแล้วก็ราหูเล็งลักราหูเป็นปกิณกาโชคก็ยังเป็นเสน่ห์ ต่อวงสังคมภายนอกนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีไม่ดีหรือมีวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ มันมีมาทุกยุคทุกสมัย นะครับมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์จาก ธุรกิจที่ดีกับเสียประโยชน์จากวิกฤตต่างๆก็มีหรือได้ประโยชน์จากวิกฤตต่างๆก็มีมันมีทั้งนั้นแหละครับก็ถือว่าผมมาพยากรณ์ให้ฟังตรงนี้เพื่อให้เป็นไกด์ไลน์กับทุกท่านนะครับ ลัคนาราศีที่ได้เกรด A เป็นอันดับสองคือชาวลัคนาราศีมังกร ซึ่งดาวเสาร์เดินเข้าเรือนเกษตรของตัวเองนะครับแล้วก็อยู่กับดาวพฤหัสอยู่กับดาวอังคาร มังกรก็จะมีพละกำลังนะครับในเรื่องของการทำงานหรือการขับเคลื่อนต่างๆที่จะไปในทางที่ดีขึ้น ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าดาวที่กุมในลักษณะนี้นั้นยังส่งผลดีให้กับชาวลัคนามังกรยังกินดีอยู่ดีอยู่ หรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถือว่ายังไปได้ดีนะครับทั้งธนูทั้งมังกรนะครับไม่ว่าเศรษฐกิจภายนอกหรือว่าวิกฤตการณ์ต่างๆนั้นมันส่งผลกระทบโดยรวมแต่อย่างที่ซินแสหมิงบอกไปแล้วว่ามันก็มีทั้งคนที่ได้ประโยชน์และคนเสียประโยชน์คนที่ยังอยู่ได้ดีกับคนที่ต้องปรับตัวนะครับ ลัคนาราศีสุดท้ายคือลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวอังคารเดินเข้าเรือนมหาอุด นะครับอยู่ในภพที่สามแล้วก็มีดาวเสาร์โยกหน้านะครับที่เขาเรียกกันภาษาทางโหราศาสตร์ชั้นสูงเขาเรียกว่าโยกพระเสาร์ แสดงว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นการงงการงานการเงินยังขยับได้ดีอยู่เพียงแต่พิจิกอาจจะต้องบริหารการเงินให้ดีสักนิดหนึ่งเหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสเองนั้นมันเดินไปเป็นตำแหน่งนิดแต่ก็ยังโชคดีครับที่ไปอยู่กับดาวเสาร์ผมพยากรณ์ว่าชาวพิจิก จนแล้วจนรอดยังไงก็แล้วแต่นะครับก็จะมีรายได้ที่สองที่สามมาทำให้ เศรษฐกิจการเงินมันขยับ ไปทางที่ดีได้ผมจึงจัดสามลัคนาราศีนี้ไว้ให้เป็นเกรด A นะครับทวนนะครับหนึ่งมังกรสองธนูนะครับสามพิจิกนะครับธนูมังกรพิจิกผมจัดไว้ให้อยู่ในเกรด A กับดวงชะตาในช่วงเดือนเมษายนสองห้าสี่เอ่อสองห้าหกสาม ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย เจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology และการเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  ขอให้โชคดีทุกท่านครับ
พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับเคล็ดลับการเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคลให้กับแฟนเพจแฟน YouTube แฟนคลับของซินแสหมิงทุกท่าน นะครับขอให้ทุกท่านได้นำหลักเลขศาสตร์ของซินแสหมิงไปใช้แล้วเกิดความโชคดีร่ำรวยความรัก success สมหวังทุกท่าน หลายท่านนะครับประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับทำงานแล้วประสานงานกับคนได้ไม่ดีคำพูดคำจาก็นอกจากไม่มีเสน่ห์แล้วบางทีก็ไปพูดแล้วทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดได้ง่าย แล้วก็อีกในหนึ่งนะครับหมายความว่าการสื่อสารบางอย่างของคุณเองนั้นกับเรื่องความรักหรือแม้แต่กับคู่ครองหรือเพศตรงข้ามนั้นสื่อสารอีท่าไหนไม่ทราบครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้สึกไม่ดีหรือผลักดันคนออกไปหมดบางคนก็บอกว่าทำไมกูไม่มีแฟนทีวะเอาไอ้ห่าก็มึงปากแบบนี้ใครก็จะไปเอาล่ะเออนะครับหรือบางคนคิดว่าทำไมพูดจา ไม่ค่อยเข้าหูคนเลยแล้วทำไมรู้ตัวเองแต่แก้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าคนรอบข้างนั้นไม่ค่อยโอเคกับเราเท่าที่ควร วันนี้ผมมีเลขเสน่ห์นะครับถือว่าเป็นเลขเสน่ห์เลยสองชุดนะครับมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ฟังกันคือถ้าในเบอร์มือถือของคุณไม่มีเลขเสียมากเกินไปแล้วมีสองเลขนี้เข้าไปอยู่ด้วยจะอยู่ในชุดเดียวกันหรือว่าอยู่แยกกันก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ให้ผลดีในด้านการเจรจาเสน่ห์ในเรื่องของการงานเสน่ห์ในเรื่องของเพศตรงข้ามทั้งสิ้น หนึ่งในนั้นนะครับคือเลขสองกับเลขสี่ผมได้เคยอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้วันนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีมาขยายความให้อีกครั้งหนึ่งสองและสี่ตรงนี้นั้นเป็นเลขที่ดีนะครับเป็นเลขคู่มิตรผมอ้างอิงในเรื่องของเลขศาสตร์จากเลขคู่มิตรตามหลักโหราศาสตร์นะครับสองกับสี่เป็นเลขดาวจันทร์กับดาวพุธที่เขาเรียกว่าจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ ไม่ว่าจะเป็นสอง สอง สี่ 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 สอง สี่ สอง สองพวกนี้ส่งผลในทางที่ดีทั้งสิ้น นะครับส่งผลให้เราเป็นที่รักใคร่ต่อคนรอบข้าง การงานก็ดีเจรจาอะไรผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยผู้ใหญ่อยากจะหนุนความรักก็ success คู่ครองก็ดีสุดท้ายแล้วกลับมาดีที่ตัวเราเองคือแปลกมากคนที่ใช้เลขพวกพวกนี้นั้นก่อนหน้านี้เคยเป็นคนปากหมาเคยเป็นคนพูดจาไม่ดีเคยเป็นคนที่พูดอะไรแล้วไม่เข้าหูคนเลยพอกลับมาใช้เลขสองกับเลขสี่ปั๊บกลายเป็นพูดจาดีขึ้นแบบน่าอัศจรรย์ซึ่งผมก็อธิบายยากจริงๆแต่เห็นมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งคือเลขหกและเลขสามเป็นคู่มิตรเหมือนกันที่โบราณเขาเรียกว่าสุขปากหวานอังคารรับเอา นะครับหมายความว่าเป็นเสน่ห์ในเรื่องของความรักเป็นเสน่ห์ในด้านการเจรจาเป็นเสน่ห์ต่อคนหมู่มากใครเห็นใครก็อยากจะผูกมิตรด้วย ใครที่ก่อนหน้านี้ความรักไม่ค่อยดีคู่ครองไม่ค่อย success จากการงานเจรจาติดต่อกับใครก็ปิดการขายไม่ได้อยู่ในออฟฟิศคนเขาก็รังเกียจเพราะบางคนก็ character เหมือนกับมันเป็นคนบุคลิกให้โทษอ่ะหรือก็คือปากหมาด้วยก็ได้เออนะครับพอเปลี่ยนไปใช้หกสามปั๊บ อิทธิพลของตัวเลขผมเชื่อว่าจะชักพาเอาสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น นะครับจะเป็นหกหกสาม หกสามหกก็ได้ นะครับเออแบบนี้ก็ได้หกหกสาม หกสามหก สามหกหกก็ได้แต่แต่ว่าสามสามหกไม่เอานะสามติดกันแบบนี้ไม่เอานะครับยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งหกหกสาม สามหกหก หกสามหกก็ได้ฉะนั้นเลขที่ซินแสหมิงเกริ่นมาทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะเป็นสองสี่กับสามหกถ้าคุณเรียงให้ดี มีความสำเร็จครับ ผมบอกแล้วว่ามันเป็นเลขคู่มิตรจริงๆผมก็มาพูดกันแบบไม่ปกปิดพูดกันแบบตรงๆให้คุณเอาไปใช้งานกันได้อย่างถูกต้องฉะนั้นฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณคงรู้แล้วนะครับว่านอกจากการได้เลขที่ดีแล้วการเรียงตัวเลขนั้นมีความสำคัญพอๆกับกับการได้เลขที่ดีมา ถ้าคุณได้เลขที่ดีมาแต่คุณเรียงผิด ก็เท่านั้นแหละครับ ง่ายยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้อย่างเช่น หกสามสามถ้าคุณเรียงเป็นหก สามหกอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเป็นสามติดกันเช่นสามสามหกหรือหกสามสามแบบเนี้ยไม่ดี เข้าใจนะ นะครับฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งการได้เลขที่ดีนั้นว่าดีแล้วแต่การได้เลขที่ดีแล้วเรียงให้ถูกต้องนั้น สำคัญไม่แพ้กันเลยถ้าทั้งสองอย่างนี้ครบถ้วนไม่ว่าการได้เลขที่ดีแล้วเรียงได้อย่างถูกต้องนั่นหมายความว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นเป็นเบอร์มงคลที่แท้จริงและจะส่งเสริมชะตาชีวิตคุณได้อย่างแท้จริงวันนี้ซินแสหมิงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ